มานแต่เช้าครับพี่น้องวันนี้มานแต่เช้าครับ ออกมาป้านข้างหน้าครับผมกับหน้ากับอุ้ย ได้เมนูจ้อยครับผม เอา มาลุ้นกันพี่น้องสิเป็นเมนูอย่างครับ เด็ดแน่นอนแล้วผมว่า หั่น เจอบักจกบายเอานะ อู้อันดีจ้ะ แม่บาสิมาน
จก
ถึกจกบ่เพิ่น
บ่เห็น เขาครับ
เอาอย่างของอยู่ของกิน ครับผมโมว่ากัน
ไปหน้าอาบน้ำก่อน
ครับผมครับ เดี๋ยวไปจัดเมนูครับพี่น้องพอดีไปใส่มาละเฮา <laughs> ใส่มาควักใส่เนาะน่ะเนาะ ในการ นี่พี่น้อง เฮ้ย ได้เมนูเด็ดครับผม ไป ปิดกล้องก่อนครับ ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับ วันนี้พาพี่น้องครับออกมา อัปเดตเบื้องทงหน้าครับเมื่อคืนนี้ ฝนตกทั้งคืนเลยครับผมปานฟ้ารั่วพุ่นละ ปานฟ้าหัวฝนตก ตั้งแต่4 โมงแรงครับจนแจ้ง ก็เลยออกมาส่องเบื้องทงหน้าว่ามีน้ำมีในแน่บอกครับผมแต่ว่าดับแรกเบิ่งบ่อกบเฮาก่อน โอ้ เล่นน้ำสบายใจเลยตัวนี้ เด็กน้อยนี่ ครับโอ้มีกบตัวใหญ่เล็ดลอดออกมาครับเดี๋ยวค่อยแยกขอมันจะกินกบน้อย เอามาเบิ่งน้ำ ให้หน้าเฮาครับผมอันนี้ก็เป็นบริเวณ นะที่ทำการเฮามันไทบ้านนะครับเนาะ ได้นำเขาลงไปหน่อยนึง สร้างสีสัน ครับผม ฝนตกเมื่อคืนน้ำบ่มี นาผมไหมนาดินทรายเป็นนั่นนี่แหละครับดินมันยังบ่อิ่มน้ำมาละพี่น้องผู้ใดอยากกินเอาไปใส่ออมกบก็มาเอาเด้อครับผมลายอยู่นะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยครับ โอ้โห <laughs> มีแต่หน่วยใหญ่ๆได้มาละ มาเบิ่งหน้าทางนี้ครับ แห้งครับผมพี่น้อง <laughs> ฝนตกเมื่อคืน น้ำบ่ค้างจักแอะครับผม นี่นะครับนาดินทรายขอเสียของนาดินทราย โอ้ต้นแสงแตกยอดแล้วครับผมนี่ โอ้ หมักแตงโมใกล้สิได้กินแล้วตัวนี่ ครับ โอ้หน่วยนี้เน่าซ้ำพี่น้อง โอ้ยเสียดายดิ เน่าซ้ำ มะละกัดสุกมาละ เดี๋ยวเด็ดไว้ไปเห็ดพันธุ์ก็โอ้ยแตกหมดแล้ว นี่ครับสุกแตกหมดมะละก็ได้ โอ้หล่นไปเอ้าเดี๋ยวมันสิ เกิดตามนี้แล้วครับผม ฝนตกเมื่อคืนครับผมน้ำพอเจาะนี่ครับ อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่คันนาขาดเป็นตะหน่ายครับผม เดี๋ยวสิพาย่างเข้าไปเบิ่งคันนากับอุ้ย พอดีต้นมะพร้าวมาปลูกครับผมพร้าวน้ำหอม ต้นแสงต้นนี้เฮาฟื้นคืนชีพไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม สวยงามมาก บ่เสียแรงที่ไปขุดมากับอุ้ยครับผม เกือบมัดมือเลยครับนี่ไปขุดต้นนี้นี่อุ้มพร้อม2มือ ฝนตกเมื่อคืนครับผม มีน้ำซ้ำนี่แหละพี่น้อง อยู่บริเวณข้าง เฉียงนาน้อยของเฮามันไทบ้านครับมุงนี้ ข้างฝั่งนี้ก็มีต้นตะกบ3ต้นเรียงกัน ก็ตะไคร้มี ต้นมะพร้าวมีต้นแสงครับ ต้นที่ไห่ล่มเงาปลูกให้หมด ผลหมอกละไม้ต้นใดกินได้เอามาปลูกครับผม อันนี้คือปลูกต้นแสงครับที่เอากระเบื้องบังไว้นี่ เอามาต้นใหญ่เกินครับนี่ ต้นสนี้รอดยากถ้าต้นประมาณคืบหนึ่งนี่หรือ20 เซนนี่ครับผม มันสิ รอดง่ายครับผมคือพวกนี้ออกมามัน มีสิทธิ์รอดยาก เดี๋ยวสิปลูกใหม่อยู่ครับ เสียวต้นที่มันประมาณ20 เซนมาปลูกแต่หายากมากครับต้นแสงก็ได้ ไม่ได้หาง่ายๆ เอาต้นลำไยผมกระถางนี่คือเอียงแต่ว่าดินสุด น่าจะติดแล้วครับลำไยนี่เอ้ยโบแมนลำไยลิ้นจี่ว่าพิษ ลิ้นจี่ครับผมปลูกลิ้นจี่ใส่กระถาง แต่กระถางมันแตกกระถางนี่ก็เลยได้ ฉะนั้น น้ำพ่อเจาะครับผมนาดีไซน์ กระถางนี่กระเอียงตัวนี้ เมื่อท่านได้แปลงครับผม มาจากแปลง นี่ครับ ปลูกลิ้นจี่บนคันนาครับผมลิ้นจี่นพ1แปลกแปลกเผ็ดบ่คือหมูครับผม <coughs> โอ้เดี๋ยวว่างก่อน ถ่ายแล้วก่อนครับเดี๋ยวจะมาตั้งกระถางใหม่ เอียงเกือบหมดทุกกระถางเลย ครับ หน้าเขาครับ ตกจาก3 มื้อติดต่อกันนี่ครับมันจังน้ำมันจังขังเนาะพี่น้องเนาะ ตกตั้งแต่4 โมงแลงเมื่อวานนี่ครับผม เพิ่งมาหยุดตอน8 โมงนี่ น้ำก็ยังนิดเดียว ข้อเสียของหน้าดินทรายครับ ข้อดีก็จักมีหยังแหน่หน้าดินทรายก็ได้ โอ้กระถางเอียงหลายครับ เดี๋ยวมาแปลงกระถางก่อน เพราะว่าเราถมคะนาขึ้นใหม่แล้วเราปลูกเลยครับดินมันเลยยังบ่แน่น ต้องแต่งกระถางใหม่ก่อน แค่นี้ก็พอมีครับน้ำแต่บ่หลาย คะน้าขาดครับอยู่เทิงเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งกับอุ้ย อัปเดต ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ฝนตกเช้าก็มาเลาะหาปานคันนาครับผม ตกแฮงคันนาขาดแต่น้ำบ่อยู่ นี่ก็พอมีครับน้ำ ก็บ่หลายปานใด ไปเบิ่งเฮือคิวลิตเฮาก่อน พี่ชอบ ออกมาก่อนแล้วครับ เพิ่นโทรหา คันนาขาดหลายขนาดเพิ่นว่า เลยลงมาปานคันนาซอยกันครับ เฮ้ยอุ้ย ฝนตกเมื่อคืนมีน้ำสำนีบ่
เกิดที่เบิด
<laughs> ยังดินยังบ่อิ่มน้ำเนาะ นี่ครับ
แล้วข้างหน้าขาดไปทีไปเบิ่ง
คันนาก็ขาดหมดครับอุ้ยวะ เมื่อคืนนี้ย่านน้ำล้นหมดเนาะบ่อกบเนาะอุ้ย
จังหวะบ่ได้ออก คือบ่ คือมัวคนตอนฝนแห้ง
<laughs> มีตัวใหญ่แล่นออกมาเดี๋ยวสิไปจับแยกออกอยู่ ตัวใหญ่แล่นออกมาหาตัวน้อยฮะนะ กับกระถางต้นลิ้นจี่กับเอียง มาแต่เมืองตอนบ่ายว่าจะสิมาซ่อม
ดินก็เปื่อยไปเนาะดินก็ละจ้าซะ
<laughs> ดินทรายเนาะป้านขึ้นกับแปดลงป้านขึ้นกับแปดลงอยู่
นี่
ขาดแล้ว โอ้
หลักการเลย หนูเลย
หนูเจาะคันนาครับผม
มันหุ่ย
น้ำก็ไหลลงเลย
จะไปอัพ
ไปเบิ่งพี่น้อง สินะครับ ชีวิตวิถีชีวิตชาวนาครับผม หูหนูแหละครับแบบนี้นี่ครับ หูหนูนี่ลอดใต้พื้นครับ น้ำก็ซึมมาทางใต้หมดแล้วนี่ โอ้ ตาย นี่ครับ หูหนู หนูแดงก็ไล่หลาย มันเป็นโพรงอยู่ในนี่แหละพี่น้องเลย ข้างหน้ากับขาดแหละบัดทีนี้ฝนมา ตรงนี้ก็ขาดครับนี่ ไม่ได้เพิ่มท่อครับผม ขุดข้างหน้าเอาท่อใส่ ท่อ PVC หรือว่าไม้ไผ่ก็ได้ครับ หมดแดงไฟลายขนาด กัดคันขนาดด้วยครับหมดแดงไฟหรือว่าหมดคันไฟ น้ำยังบ่ค่อยลายครับ อีกจัก2 คืนติดต่อกันครับได้การเลย เพราะว่ามันยังบ่ทั่วมงแห้งก็แห้งอยู่คือเรื่องซี่นะครับ มงแห้งก็แห้งมงมีก็มียังบ่ทั่วถึงปานใด แต่ปัญหาคือคันนาขาดตอนนี้ หาขุดดินใส่คันนานี่ครับ เห็ดปานพี่แหละครับ เอาแต่หัวหญ้าเลยบ่อุ้ย เอาแต่หัวหญ้าไปใส่บ่
เอาไปอัดไปก่อนก็ได้
อัดหมงหูหนูค่ะบ่ ครับหูเดียวเว้ย หนึ่งทางน้ำครับผม เดี๋ยวจะขนดินไปใส่ข้างหน้าก่อนครับ ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องให้เบิ่งสามีซะก่อน หมงมีก็มีครับหมงแห้งก็แห้งอยู่ เป็นน้ำข้างหน้าขาดน้ำแหละครับ ซ่อมแซมข้างหน้าก่อนครับพี่น้อง ครับ หลังจากแล้วเวียกป่านข้างหน้ากะสิ หาเมนูกินกับข้าวกินครับผมน่าจะคิดว่าจะเฮ็ดกินอยู่หน้านี่แหละครับ แต่อุ้ยกับหน้าเขาบ้านละผมกะอาจจะ อ่อมปลาไหลตัวที่ ได้วางมื้อเช้าเนาะครับเนาะ หน้าเพิ่นเอาให้ครับผม อาจจะอ่อมใส่มะระ หรือหมากผักใส่ที่เขาปลูกไว้อยู่เถียงนานี่แหละไปกิน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับผม ว่างเว้นจากงานหลักก็ลงมาหลินทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ลงมาหากิจกรรม สร้างสตอรี่หรือว่า ถ่ายไว้ เก็บไว้เบิ่งเป็นความทรงจำเนาะครับเนาะ ก็สิฮอดยามหน้าก็สิประมาณนี้แหละครับผม ก็บ่มีหยังหลายแล้วเวียกก็หากินข้าวกินน้ำ พักผ่อนครับ ถือว่าเป็นวันพักผ่อนไปในตัว สำหรับวันหยุดงานเนาะครับเนาะก็ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเฮามันไทบ้านสวัสดีครับ